สวัสดีครับพี่ดำอนุครับแล้วก็ผู้ชมครับทางช่องสุวรรณภูมิครับกลับมาพบกับทางจุ้ยชูตติ้งนะครับวันนี้ผมประจำการอยู่ ด้านนอกครับซึ่งยังมีความเคลื่อนไหวของ ทีมนักสนุกเกอร์ซีเกมครับโดยเฉพาะครับเมื่อวานการกีฬาแห่งประเทศไทยได้มาตรวจเยี่ยมนะครับชมการฝึกซ้อมครับพร้อมกับถามปัญหาเรื่องอุปสรรคครับซึ่งทางการกีฬาแห่งประเทศไทยครับก็ดูว่าจะมีการเสนอครับกับทางผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของโต๊ะแครอมบอลครับที่เราใช้ทำการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2541 ที่เก่าแก่นะครับก็จะมีการขอเปลี่ยนนะครับเพื่อเสนอผู้ใหญ่นั่นเองนะครับในขณะที่ผลงานของนักสนุกเกอร์ครับเจลสระบุรีครับต้องบอกว่าแทงโหดทีเดียวครับชนะ 3 นัดรวดครับทำให้ผ่านเข้าสู่รอบ 32 คนสุดท้ายได้สำเร็จ ปิดท้ายกันที่ทางมหาวิทยาลัยกีฬาธนบุรีครับตั้งเป้าครับในการคว้าเหรียญทองครับในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครับที่จังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวเราไปติดตามความเคลื่อนไหวกันครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของนักกีฬาบิลเลียดทีมชาติไทยชุดซีเกม พอใจและชื่นชมทุกคนมุ่งมั่น และทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ ขณะที่ปัญหาการเพิ่มโต๊ะแครอมบอลเห็นว่ามีความจำเป็น รับเรื่องนำเสนอผู้ใหญ่เพื่อให้ทันต่อการแข่งขันกีฬาซีเกม และเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมอย่างเร่งด่วน ความคืบหน้าในการเก็บตัวฝึกซ้อมของนักกีฬาสนุกเกอร์ บิลเลียด พูลและแครอมบอล ทีมชาติไทย เพื่อเตรียมการเข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคม ณ ประเทศกัมพูชา ซึ่งได้ซ้อมร่วมกันที่ TBC Snooker Center ในซอยรามคำแหง 89/1 หัวหมาก นำโดยวัฒนาผู้อ้อมตองเสร็จชอย เจ้าของเหรียญทองซีเกมครั้งที่แล้ว ภาสกรสุวรรณวัฒน์กรนครปฐม กฤษณัทเลิศสัตยาธรนุกสงขา ปรมินทร์ด่านจิรกุลนุกคอนหวัน อัคนิตส่งเสริมสวัสดิ์ซันนี่อาแบก ประพฤติชัยธนสกุลลมสุรินทร์ธงชัยปุญญวีเป้าราชย่า รวมนักกีฬาจำนวนทั้งสิ้น 17 คนที่เก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกันตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดผู้แทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนำโดยนายพีรพลฉายพุ่ม ผู้ปฏิบัติงานฝ่ายกีฬาเป็นเลิศ กีฬานานาชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยนำทีมชุดติดตามประเมินผลการฝึกซ้อมของนักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ 32 เข้าเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของนักกีฬาสอยคิวทีมชาติไทย ทั้งในส่วนของสนุกเกอร์ บิลเลียด พูลและแครอมบอล โดยมีนายอำนาจชยานุรักษ์ที่ปรึกษาสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการทีม นายกิตพงศ์พรชัย นาย Weerapong Borisutsukkamol ผู้ฝึกสอนให้การต้อนรับ ซึ่งภาพรวมในการเดินทางมาสำรวจการฝึกซ้อมครั้งนี้ เป็นที่น่าพอใจของทีมงานของการกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมกับชื่นชมว่านักกีฬาทุกคนมีความเป็นระเบียบ สวมเสื้อซ้อมสีเดียวกัน ไม่ซ้ำวัน อีกทั้งยังมีความมุมานะในการฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่วันละ 8 ชั่วโมงเต็มๆ ในการนี้ผู้แทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยยังได้สอบถามปัญหาและอุปสรรคการเก็บตัว รวมถึงเป้าหมาย ความคาดหวัง และความต้องการในการส่วนที่ขาดหาย โดยเฉพาะในเรื่องของอุปกรณ์การฝึกซ้อม ซึ่งโต๊ะแครอมบอล ก่อนหน้านี้ทางสมาคมกีฬาบิลเลียดได้นำเสนอขอจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ทีมงานได้สำรวจได้เห็นความจำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากโต๊ะตัวซ้อมที่ปัจจุบันนี้อยู่นั้นเก่าแก่มาก เนื่องจากว่าเป็นโต๊ะตั้งแต่ปี 2541 โดยจะนำเรื่องนี้เสนอต่อผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้รับทราบอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ทันต่อการเตรียมทีม เพื่อเข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา และการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมในเดือนพฤศจิกายนในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งประเทศไทยนั้นเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เรามาต่อด้วยผลงานของน้องเจลสระบุรี นักสนุกเกอร์หญิงหน้าใหม่วัย 17 ปี ฟอร์มโหดลงแข่งขัน 3 นัด ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นฉลุยผ่านเข้าสู่รอบ 32 คนสุดท้ายได้สำเร็จ ขณะที่แชมป์เก่าโตโต้สิทธิ์ตุ้ม ลงแข่ง 2 นัด ชนะแบบหือจับต้องลุ้นในนัดสุดท้าย การแข่งขันสนุกเกอร์เยาวชนอายุไม่เกิน 21 ปี ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา เป็นการแข่งขันนัดแรกของแต่ละสายที่สโมสร TBC Snooker Center ในซอยรามคำแหง 89/1 หัวหมาก โดยการแข่งขันได้แบ่งออกเป็น 16 สาย สายละ 4 คน พบกันหมดในสายใช้ระบบ 2 ใน 3 เฟรม นำผู้ที่มีคะแนนอันดับ 1 และที่ 2 ของแต่ละสายผ่านเข้าสู่รอบ 32 คนน็อกเอาท์ต่อไป คู่ที่น่าสนใจในสาย O เป็นการพบกันระหว่างพิมพ์ชนกเพิ่มพูนหรือเจลสระบุรี นักสนุกเกอร์สาววัย 17 ปี ที่ลงแข่งขันกับนักกีฬาผู้ชาย แข่งไปแล้วก่อนหน้านี้ 2 นัด ด้วยการเอาชนะณัฐพลวิสูตรสกุลศักดิ์ 2-1 เฟรม และชนะธรรมดาพุกเปลี่ยน 2-0 เฟรม วันนี้พบกับทางณภัทรสุดโทหรือโมอ้วนเมืองเลย แข่งมาแล้ว 2 นัด แพ้รวดตกรอบเป็นที่แน่นอนแล้ว โดยการเจอกันครั้งนี้ทางด้านเจลสระบุรีที่ออกคิวได้อย่างแม่นยำกว่า เป็นฝ่ายไล่ต้อนอยู่เพียงฝ่ายเดียว และเอาชนะไป 2-0 เฟรม ด้วยสกอร์ 69-10 และ 77-6 ผ่านเข้าสู่รอบ 32 คน ด้วยการเป็นที่ 1 ของสาย O ส่วนอีกคู่ณัฐพลวิสูตรสกุลศักดิ์ชนะธรรมดาพุกเปลี่ยนไป 2-1 เฟรม สำหรับผลเกมการแข่งขันคู่อื่นปฏิภาณวงหุ่นชนะพลวันรุนเทนกิจไป 2-1 เฟรมณัฐพัฒน์รัฐิพันธ์ชนะสรยุทธพรหมพุทธาไป 2-0 เฟรม ปฏิภาณศักดิ์ทองคตชนะสุมงคลคำพูน 2-1 เฟรม เจริญจันทร์ศรีชนะภูวดลเมฆประเสริฐ 2-0 เฟรม สราวลีส่งเสริมสวัสดิ์ชนะทางผู้พันทองกำเนิด 2-0 เฟรม วิชยะฉันทารุณัยชนะพงศธร40,000 2-1 เฟรมกสินปีเพราะชนะทางปนวัฒน์ปั้นเมืองปาก 2-1 เฟรม ทวีทรัพย์คงกิจเชิดชูโตโต้สิทธิ์ตุ้มแชมป์เก่าชนะทางนิพิษพลมณมุตติ 2-1 เฟรม พิจักร พิมธนบุญชนะผ่านพรหมนิมิตแก้วมณี ชัยทรัพย์กิจเจริญชัยชนะกฤษดาเกตพัฒนากุล 2-0 เฟรมฤทธิชัยฉิมพานังชนะทางศักกรินอินเจริญ 2-0 เฟรมภาสกรสิทธิไก่ชนะชนาทิพย์ดีวิเศษ 2-0 เฟรมณัฐดนัยมะนานวมชนะลมหนาวอิสลางกูลณอยุธยา 2-0 เฟรม อนุชาวงศ์สะอาดชนะนิพัฒน์แซ่เจ้น 2-1 เฟรมชัยทรัพย์กิจเจริญชัยชนะทางภัควันกองแก้ว 2-0 เฟรม ทิพย์ทวีคงกิจเชิดชูชนะสิทธิพันธ์ห้วยทอง 2-0 เฟรมสรุป 5 สายของการเข้ารอบ 32 คนจำนวน 10 คนประกอบไปด้วยสาย O พิมพ์ชนกเพิ่มพูนเจลสระบุรีณัฐพลวิสูตรสกุลศักดิ์สาย L เจริญจันศรีกับทางภูวดลเมฆประเสริฐสาย M มีพงศธร40,000กับทางกสินปีเพาะ สาย J ปฏิภาณวงหุ่นกับทางณัฐพัฒน์ รัฐิพันธ์สาย K ปฏิภาณสะทองคตกับทางปัญชยาจันน้อยไม้สากลนักกีฬาซีเกม สำหรับการแข่งขันในวันที่ 19 ยังเป็นการแข่งขันในรอบแรกวันสุดท้ายของการเริ่มแข่งขันเริ่มเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ผู้ที่สนใจเข้าชมฟรีที่สโมสร TBC สนุกเกอร์เซ็นเตอร์ในซอยรามคำแหง 89/1 ได้ฟรีโดยไม่เสียค่าผ่านประตูแต่อย่างใด ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจทางมหาลัยกรุงเทพธนบุรีมอบเงิน 4,400,000 ให้กับทัพนักกีฬาเพื่อเข้าร่วมทำการแข่งขันมหาลัยการกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 ที่จังหวัดอุดรธานีพร้อมกับตั้งเป้าเป็นเจ้าเหรียญทองสมัยที่ 4 มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดร.บังอรเบญจาธิรักษ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้เป็นประธานในพิธีมอบโอวาทให้คณะนักกีฬาที่เดินทางไปแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 48 ดอกจานบานเชียงเกมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีโดยมีมหาวิทยาลัย ต่างๆทั่วประเทศเข้าร่วมทำการแข่งขันทั้งหมด 126 สถาบัน ในฐานะที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีได้ส่งเสริมทางด้านวิชาการด้านกิจกรรมและด้านกีฬามาโดยตลอดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งนี้ ได้มอบเงิน 4,400,000 บาทสนับสนุนนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจที่ทุ่มเทการฝึกซ้อมขอให้ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะครองเหรียญทองเป็นสมัยที่ 4ถ้านักกีฬาคนใดได้เหรียญทองกลับมาก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้อีกต่างหากด้วย ทางด้านเรืออากาศตรีหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจน้องเทนนิสนักกีฬาเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิกได้นำนักกีฬา เข้า รับฟังโอวาทจำนวน 400 คนไปแข่งขันแล้วก็มีความมั่นใจว่าทุกคนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการแข่งขันสร้างชื่อเสียงให้กับทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีอย่างเต็มที่และที่สำคัญจะครองเหรียญทองสมัยที่ 4 ให้ได้ด้วยเช่นกัน ครับสำหรับวันนี้ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมจุ้ยชุตติ้งครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกลับไปพบกับพี่ดำทางด้านสถานีกันต่อเลยครับ